สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Entertainment Update Weekend ครับกับการสรุปข่าวคราวในวงการบันเทิงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยครับ ผมเก่งครับ
ค่ะ แล้วก็ PS ด้วยนะคะ และเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ทรงเจริญพระชนมายุครบ 7 รอบ 84 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ทางละครเวที 4 แผ่นดิน The Musical ค่ะ จึงจะเปิดรอบการแสดงพิเศษขึ้นนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงไปติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะ ซึ่งบัตรรอบพิเศษนี้นะคะ ก็มีจำหน่ายแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็คือวันที่ 5 ธันวาคมนั่นเองค่ะ และในวันเดียวกันนะคะ ทางบริษัท Exact Scenario ค่ะ ขอเชิญชวนแฟนๆ ร่วมกันทำบุญเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ด้วยการเป็นเจ้าของ box set CD และ Special DVD ในหลวงของแผ่นดิน ซึ่งจัดทำขึ้นเป็นพิเศษจำนวน 2,000 ชุดค่ะ ในราคาชุดละ 2,000 บาท รายได้ทั้งหมดจากการจำหน่ายจะนำขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ โดยในวันที่ 5 ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะมีเหล่าบรรดาศิลปินดารานักแสดงจากบริษัท Exact Scenario ค่ะ มาร่วมกันจำหน่าย box set นะคะ ให้กับแฟนๆ อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ที่บริเวณล็อบบี้โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเอสพลานาดรัชดา ตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ ท่านใดสนใจอยากร่วมทำบุญก็เชิญได้เลยค่ะ
ยังไงก็มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับกับงานบุญครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีนี้นะครับผมขอพาคุณผู้ชมนะครับกลับมาสู่เรื่องของละครเวที4แผ่นดิน
ค่ะ
The Musical อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่ละครเวทีฟอร์มยิ่งใหญ่แห่งปีนี้นะครับจะเปิดม่านการแสดงอย่างเป็นทางการขึ้นเมื่อวันที่
ค่ะ
30 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่นะครับเหล่านักแสดงเนี่ย
ค่ะ
และทีมงานนะครับก็ได้ทำการซ้อมกันนะครับครั้งสุดท้ายนั่นก็คือเป็นการซ้อมใหญ่นั่นเองนะครับก่อนที่จะเปิดม่านการแสดงจริงนะครับเหล่านักแสดงนะครับจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับลองไปชมกันดูครับ
อืม ค่ะ
สำหรับนักแสดงทุกท่านนะครับเรียกว่าความพร้อมเนี่ยเกิน
ค่ะ
100% เลยทีเดียวนะครับและคุณผู้ชมครับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบัตรชมละครเวที4แผ่นดิน The Musical นี้นะครับยังสามารถหาซื้อกันได้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ค่ะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกันนะคะ ในภาพบรรยากาศการซ้อมละครเวทีเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็เป็นวันเดียวกันกับวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มอาร์เดอะสตาร์นั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ทีมงานนักแสดงแล้วก็ทีมงานต่างๆเนี่ยนะคะ ก็เลยร่วมกันเซอร์ไพรส์เอาเค้กวันเกิดมาให้น้องอาร์ค่ะ จะเป็นยังไงเราไปติดตามกันค่ะ นี่นะคะ หนุ่มอาร์ก็เลยได้ทำบุญวันเกิดเยอะเลยนะคะ แล้วก็ยังไงแล้วรายการของเราก็ขอ Happy Birthday ย้อนหลังด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
และสำหรับช่วงนี้นะครับพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาพบกับความรักครั้งใหม่ของพี่โดมปกรณ์ลำนะครับแล้วก็พี่พลอยพี่ต้าควงกันเที่ยวฮาวายช่วงหน้าหลังโฆษณาครับ
กลับมาสรุปข่าวบันเทิงกันต่อกับ Entertainment Update Weekend นะคะ ในช่วงประมาณ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องราวในวงการบันเทิงของคนคู่หนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นที่ฮอตมากๆ ก็คือคู่คุณโดมกับน้องกัจจังนั่นเองที่ได้เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันไปนะคะ แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ทุกๆคนอยากรู้ก็คือความรู้สึกของคุณแม่ของคุณโดมนั่นเอง คุณแม่แหม่มนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ไปฟังกันค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นความรู้สึกของคนเป็นแม่นั่นเองนะคะ ลูกจะคบหากับใครเนี่ยก็เป็นธรรมดาที่แม่จะต้องเป็นห่วงนั่นเองค่ะ
และข่าวนี้นะครับมันก็สืบเนื่องมาจากว่ามีนักข่าวนะครับบางท่านนะครับได้ไปเจอคุณแม่แหม่มของคุณโดมปกรณ์ลำนะครับก็เลยได้ถามถึงเรื่องน้องกระจังนะครับและก็มีสื่อบางแขนงนะครับเขียนออกมานะครับในแนวทางที่ว่าแม่แหม่มเนี่ยไม่ชอบน้องกระจังนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้คุณโดมเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับลองไปฟังครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ยพี่โดมเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดของการสื่อสารมากกว่านะครับเพราะว่าเวลาพี่โดมเนี่ยคุยกับคุณแม่นะครับหรือว่าที่คุณแม่เนี่ยให้สัมภาษณ์ในออกสื่อนะครับก็เป็นในแนวทางที่ว่าเป็นห่วงลูกชายนะครับซึ่งก็เป็นปกติของคุณแม่อยู่แล้วนะครับและ
อืม ค่ะ
ไม่ได้มีข้อความว่าไม่ปลื้มน้องกระจังแต่อย่างที่เป็นข่าวแต่อย่างใดครับ
อืม ใช่ค่ะมากันต่อที่อีกคู่นึงนะคะพลอยต้าค่ะคู่นี้นะคะเขาก็พากันไปพักผ่อนไกลถึงฮาวายเลยทีเดียวนะคะเรื่องราวเป็นไงไปฟังสาวพลอยกันค่ะอาจจะหวานไปแล้วจริงๆก็ได้นะคะอันนี้ก็คือความสวีทของคู่นี้ค่ะ ก็คอยติดตามกันต่อไป
ไงคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆอีกคู่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นพี่ชายที่สนิทด้วยไงขอเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และสำหรับช่วงนี้ครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพบกับพี่เจนนี่นะครับแล้วก็พี่แป้งอจิราพร้อมกับคนรู้ใจนะครับแล้วก็พี่ก้อยพี่ตูนนะครับพร้อมกับวงบอดี้สแลมครับลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมครับช่วงหน้าหลังโฆษณาครับ กลับมาสรุปข่าวบันเทิงกันต่อนะครับช่วงนี้ขอเริ่มต้นกันที่นางเอกสาวสวยอย่างพี่เจนนี่เทียนโพสุวรรณนะครับที่ได้ส่งต่อความช่วยเหลือให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะครับพร้อมกับคนรู้ใจอย่างคุณตั้มนะครับแล้วก็มีกระแสข่าวนะครับที่พี่เจนนี่เนี่ยได้เล่น
ค่ะ อืม
ละครเรื่องแรงเงานะครับซึ่งเป็นละครเก่านำกลับมาทำใหม่นะฮะแล้วก็
ค่ะ ใช่
พี่เจนนี่เนี่ยจะกลัวถึงกระแสที่ว่าเอามาเปรียบเทียบกันหรือเปล่านะฮะสำหรับเวอร์ชันเก่าแล้วก็ใหม่ครับลองไปฟังจากพี่เจนนี่ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับพี่เจนนี่เนี่ยถือว่าเป็นดาราที่มีจิตอาสามากๆเลยคนหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่เจนนี่เนี่ยจะลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยมาตลอดเลยนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็กระแสที่ว่า
อืม ใช่ค่ะ
ละครเรื่องแรงเงาเนี่ยนะครับจะได้ถูกเปรียบเทียบหรือเปล่านะครับไงพี่เจนนี่บอกว่าขอให้ทุกคนนะครับดูละครเพื่อความบันเทิงนะครับความสนุกนะครับแล้วก็นักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับตั้งใจทำงานเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยมีความสุขแน่นอนครับ
อืม มากันต่อที่สาวสวยอีกคนนึงนะคะแป้งออนจิรานั่นเองเธอคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะแต่ว่าเธอจะไปกับใครนั้นไปถามเธอกันค่ะนี่นะคะสาวแป้งก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่นะคะยังไงก็ติดตามผลงานของเธอได้กับละครเรื่องกุหลาบซาตานทางช่อง 5 นั่นเองค่ะ
มาอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เหล่าคนบันเทิงนะครับได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับที่คลองสามวานั่นเองครับซึ่งนำทีมโดยก้อยรัชวินครับแล้วก็พี่ตูนพร้อมกับสมาชิกวงบอดี้สแลมครับวันนี้เรามีภาพมาให้ทุกคนได้ชมกันด้วยไปชมกันครับ
อืม
ยังไงทางรายการ Entertainment Update นะครับก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยทุกท่านนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะเอาใจช่วยนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาติดตามกันนะคะกับคอนเสิร์ต 10 ปีไทเทเนียมค่ะแล้วก็ผู้เข้าสมัครเดอะสตาร์ 8 ที่ภาคใต้นะคะกับเครื่องดนตรีคู่กายของเขาจะมีใครบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Entertainment Update Weekend นะครับ
ค่ะ
สำหรับช่วงนี้ครับขอเริ่มต้นแล้วก็ขอเอาใจแฟนๆรายการของเรานะครับที่ชื่นชอบเพลงฮิปฮอปครับเพราะว่าเราจะนำท่านนะครับไป ชมภาพบรรยากาศคอนเสิร์ต 10 ปีไทเทเนียมนะครับซึ่งมีแขกรับเชิญพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจะมีใครมาบ้างนะครับไปชมครับ ก็สนุกสนานแรปโยกกันไปนะครับสำหรับแฟนๆไทเทเนียมครับและถ้ามีคอนเสิร์ตสนุกๆแบบนี้อีกนะครับทาง
อืม ค่ะ
Entertainment Update เนี่ยไม่พลาดที่จะนำมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมอย่างแน่นอนครับ
และตอนนี้นะคะเราก็มาเอาใจแฟนๆของ The Star กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับผู้สมัคร The Star 8 ของภาคใต้ซึ่งเป็นที่แรกที่เรารับสมัครกันด้วยนะคะวันนี้จะให้ชมบรรดาผู้เข้ารับสมัครเนี่ยนะคะแล้วก็ลีลาที่เด็ดๆของเขาจะเป็นยังไงบ้างเราไปชมกันค่ะ แซ่บๆกันทั้งนั้นเลยนะคะนี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะของส่วนหนึ่งของผู้ที่มาสมัคร The Star 8 ของภาคใต้นั่นเองค่ะส่วนภาคต่อไปนะคะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะจะรับสมัครนะคะเสาร์ที่ 10 ธันวาคมที่โรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่นค่ะ
และต่อไปกันที่ภาคเหนือนะครับในวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคมที่โรงแรมโลตัสปางสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ครับและปิดท้ายกันที่ภาคกลางครับในวันที่ 24 และ 25 ธันวาคมครับที่อาคาร GMM Grammy Place กรุงเทพครับทุกที่ครับเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 026698462 ครับขอให้ทุกคนเตรียมตัวนะครับแล้วก็เตรียมเอกสารมากันให้พร้อมนะครับ
ใช่แล้วค่ะและตอนนี้นะคะคุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆของช่อง Act ของเรานะคะก็สามารถรับชมทุกๆรายการของ ACTs Channel ได้เลยค่ะในที่ www.gmmchannel.com/live/act นั่นเองค่ะ
ทุกท่านนะฮะก็สามารถติดต่อนะครับกับเราได้เหมือนเดิมนะครับโดยการส่ง SMS นะครับมาที่ 4242830 ครับหรือจะเข้ามาเม้นใน
ใช่ค่ะ
Facebook ของเรานะครับที่ www.facebook.com/loveactchannel ครับผม
ใช่ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันได้อีกครั้งในวันอาทิตย์ค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากวอนขอให้อยู่ อยากวอนให้เธออภัย สบตาฉันสักหน่อย อย่างคนที่เคยมีใจ อาจเคยเป็นคนไม่ดี แต่มีเธอฉันเป็นคนใหม่